สวัสดีค่ะ วันนี้เย็นวันเสาร์นะคะ 5 โมงเย็น 17 นาฬิกา ฤกษ์งามยามดีได้เวลาตัดข้าวนะคะ ข้าวเหนียวขาว ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ค่ะ ส่วนที่ไม่ได้ตัดนั้นคือเมล็ดข้าวไม่พอนะคะ เราก็เลยถอนกล้ามาดำ เราก็เลยไม่ตัดนะคะ นี่ อันนี้อันที่ตัดคือเราหว่านไปนะคะ เราได้เวลาตัดข้าวค่ะ ตัดไปเมื่อเช้านะคะ และที่สำคัญเราพามาดูนี่ค่ะ ถั่วฝักยาวปลูกบนคันนานะคะ อายุ 2 อาทิตย์แล้วค่ะ ทุกเย็นวันเสาร์เราจะพามาดูนะคะ อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งได้สองใบกำลังแตกยอดนะคะ อาทิตย์นี้ได้สี่ใบห้าใบแล้วค่ะ ถั่วฝักยาวปลูกบนคันนานะคะ นี่เลยค่ะ อายุ 2 อาทิตย์นะคะ 2 อาทิตย์เท่านั้น นี่ค่ะ สวยงามเลย อาทิตย์ที่แล้วก็จะมีแต่ใบนี้ แล้วก็ตัวนี้ยังเป็นใบเล็กๆ เท่านี้อยู่นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ นี่จะมีใบนี้ แล้วก็คู่นี้ แล้วก็จะมียอดเล็กๆ อยู่ตรงกลางอีกค่ะ พร้อมจะลามเครือแล้วค่ะ พร้อมจะขึ้นค้างเป็นเถาเป็นเครือแล้วค่ะ ดูนะคะ อายุแค่ 2 อาทิตย์นะคะ ถั่วฝักยาวปลูกบนคันนานะคะ ปลูกได้ง่ายๆ ใครๆ ก็ทำได้นะคะ เมล็ดเล็กๆ เกิดมาก็ต้นเล็กๆ พอโตมาก็นี่แหละค่ะ หาอาหารเองได้ก็โตแล้วค่ะ ต้นเริ่มโตแล้ว ยาวไปนู่นเลยค่ะ เพราะว่าเราปลูกทั้งหมด 164 เมล็ดนะคะ นี่ถั่วฝักยาวปลูกบนคันนา เดี๋ยวเราจะพาเดินชมใกล้ๆ นะคะ นี่นะคะ ทุกต้นนะคะ จะลักษณะคล้ายกัน เห็นไหมคะ จะมีสองใบ สองใบ แล้วก็จะมีอีกสองใบคู่ขึ้นมานะคะ ก็จะมียอดนะคะ นี่ สวยงามเลยค่ะ อายุถั่วฝักยาว 2 อาทิตย์นะคะ ที่เราปลูกจนถึงวันนี้ โตเร็วเหมือนกันนะคะ รีบโต ค้างต้องมาแล้วค่ะ ต้องได้ทำค้างให้แล้ว ในส่วนนี้นะคะ ทำไมเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เพราะว่า โดนแมลงกัดนะคะ ก็เลยเอาเมล็ดมา ปลูกแซมอีกนะคะ เพราะว่าเขาเกิดขึ้นมาแล้วเขาโดนจิ้งหรีดกัดขาดเลยแบบไม่เหลือเลย พอแซมลงไปนะคะ ถ้าเขาไม่กัดเพิ่ม เมล็ดถั่วก็จะงอกขึ้นมาค่ะ อันนี้อายุเนี่ยค่ะ 1 อาทิตย์ เกือบ 2 อาทิตย์นะคะ ถ้าแบบนี้ เกือบ อ๋อ อันนี้ 1 อาทิตย์ เพราะว่า 3 วันงอก อันนี้คือ 1 อาทิตย์นะคะ 1 อาทิตย์ก็จะประมาณนี้ 2 อาทิตย์ก็ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ความต่าง คือปลูกลงไปเมล็ดถั่วของเราอัตราการงอก 99.99% นะคะ อยู่ที่ว่าจะรอดพ้นจากการแมลงกัดกินได้แค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ บางต้นนะคะ เกิดมาก็จะแคระแกร็น เพราะว่ามีแมลงกัดเข้าไปตรงโคนตรงนี้นะคะ นี่แมลงกัดเข้าไปเลย ก็ทำเป็นธรรมดาเนาะ เพราะว่าเราปลูกแบบไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆ เลย เขาก็จะโดนกัดโดนแทะเป็นธรรมดานะคะ นี่ค่ะ ต้นเล็กๆ ส่วนมากจะโดนกัดนะคะ ทำให้การเจริญเติบโตของเขาเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่นะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่โดนกัดโดนแทะก็จะโตตามปกติค่ะ นี่ค่ะ ถั่วอายุ 1 อาทิตย์กับ 2 อาทิตย์ความต่างก็แตกต่างกันเยอะพอสมควรนะคะ แต่ว่าพอเขาเป็นลูกให้เราได้เก็บนะคะ เขาก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นรุ่นไปเนาะ ลามเครือขึ้นไปในค้างของเราเป็นรุ่นๆ ไปนะคะ ถั่วฝักยาวปลูกบนคันนาอายุ 2 อาทิตย์แล้วค่ะ ตั้งแต่เราปลูกมาบนคันนานะคะ คันนาทองคำค่ะ สวยงามแล้วค่ะทุกคน ถั่วฝักยาว ปลูกบนคันนา อายุ 2 อาทิตย์ค่ะ สวยๆ เลย นี่ค่ะ อันนี้เพิ่งหยอดลงไปแซม ตรงนี้โดนกัดเยอะมาก คือเอามาเพิ่ม รอบแรกก็เกิดขึ้นมาก็โดนกัด นี่ค่ะ ก็เลยเอามาเผื่อเลยทีนี้ถี่ยิบเลย แบบว่าเอาลงแบบถี่ๆ หยอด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 ลงไปเลยนะคะ เผื่อไว้ เพราะว่าเดี๋ยวจะ อะไรนะ เขาเรียกว่าโตไม่ทันเพื่อน <laughs> นี่ค่ะ หลุมนี้สองเลย เผื่อไว้สองเมล็ดเลย ฝั่งนี้จะโดนกัดเยอะมาก อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ไกลคนมาเรื่อยๆ แล้วเนาะ เพราะว่าเราปลูกมาจากฝั่งนู้น ฝั่งนู้นจะใกล้คน เดินมาก็คือจะถึงเลย ฝั่งทางนู้นนะคะ ตรงนู้นน่ะ จะไม่โดนกัด แต่พอมาปลายๆ แถวตรงนี้นี่คือ มาวันไหนโดนกัดวันนั้นนะคะ แถวเนี้ย ก็เลยหยอดเมล็ดให้ถี่ยิบเลย ถั่วฝักยาวของเราอายุ 2 อาทิตย์นะคะ ดูนะคะ สวยงามแล้วค่ะ ชมบรรยากาศรอบๆ แปลงถั่วฝักยาวนะคะ คันนา ท้องนาของเราเอง ที่ตัดไปนี้คือเป็นข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะคะ เราตัดไปเรียบร้อย นี่ค่ะ ฝั่งทางนี้นะคะ พอลงมาตรงนี้ สิ้นสุดถั่วฝักยาวนะคะ ก็จะเป็นแตงกวานะคะ แตงร้างนะคะ แตงร้าง แตงใหญ่ แตงกวานะคะ แตงค้าง ขึ้นค้างต้องได้ทำค้างเหมือนกันค่ะ อายุ 1 อาทิตย์นะคะ สวยแล้ว โตแล้วค่ะ แตงกวานี้จะอายุ การเก็บผลผลิตจะสั้นกว่านะคะ แค่ 30 วันก็จะได้เก็บนะคะ ถ้าถั่วฝักยาวนี่คือ 45 วัน เขาก็เลยโตเร็วกว่าถั่วฝักยาว สังเกตนะคะ นี่ 1 อาทิตย์จะมีทั้งหมด 3 ใบ ใบที่ 4 เริ่มแซมขึ้นมาแล้วนะคะ แตงกวานะคะ อันนี้เป็นแตงร้างนะคะ แตงค้าง แตงร้าน นี่ค่ะ อันนี้ก็งอกดีเลยทีเดียวนะคะ งอกเกือบ งอกทุกเมล็ดนะคะ เพราะว่านี่ค่ะ เห็นแบบว่าขนาดโดนศัตรูคือหมามาวิ่งไล่กัดกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ยังเกิดอยู่ทุกเมล็ดนะคะ สวยงามเลย โดยเฉพาะตรงนี้ ตรงนี้สวยมากค่ะ ต้นสมบูรณ์มาก นี่นะคะ ปลูกแตงกวา ปลูกถั่วบนคันนานะคะ ไม่ต้องรดน้ำเลยค่ะ เพราะว่าแปลงนาก็ชุ่มอยู่ อาจจะมีตอนที่มันแห้งมากๆ โอ้ นี่ไง มีตรงนี้ที่มันไม่เกิด ถ้ามันแห้งมากๆ เราก็ใช้ฝักบัวเล็กนะคะ ตักน้ำในทุ่งนานี่แหละค่ะ มารด แต่ว่าไม่ต้องรดเยอะนะคะ มันจะชุ่มชื้นจนเกินไป นี่แหละ แตงกวาปลูกบนคันนา ต่อจากถั่วฝักยาวนะคะ สวยงามเลย ตอนแรกว่าจะได้ปลูกเพิ่มวันนี้ แต่ว่าคนขุดยังไปทำงานยังไม่กลับมาเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต่อที่ซุ้มตรงนู้นที่เราปลูกถั่วฝักยาวไว้ 55 เมล็ดนะคะ คือตรงนั้นนะคะ เราจะไปดูว่ายังมีถั่วฝักยาวให้เราเก็บไหม แต่ถ้าดูไกลๆตรงนี้ก็ยังมีถั่วอยู่นะคะ แต่อาจจะไม่เยอะเหมือนตอนแรกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เก็บมาได้ 2-3 อาทิตย์แล้วนะคะ ตั้งแต่เราเริ่มเก็บมา ถั่วฝักยาวปลูกบนคันนานะคะ ปลอดสารปลอดภัย ปลูกเองกินเองนะคะ ความสุขที่เราหาได้ด้วยตนเอง อันนี้คือความสุขของคนปลูกเนาะ ของตัวเราเองนี่แหละ เราชอบแบบนี้เราก็ทำแบบนี้ แต่คนอื่นเราไม่รู้ แต่เราชอบ เราก็เลยคิดว่ามันเป็นความสุขของเรา ได้ปลูกแล้วก็ได้เก็บผลผลิตเองนะคะ นี่ค่ะ ใกล้เข้ามาแล้ว ไปดูใกล้ๆ กันค่ะ มองไกลๆ ก็ยังมีถั่วให้เราได้เก็บอยู่นะคะ ถั่วฝักยาวก็ยังยาวเหมือนเดิม แต่เหมือนจะหมดรุ่นนะคะ รุ่นต่อมาที่แซมขึ้นมาจากข้างล่างก็ยังเป็นลูกเล็กอยู่ค่ะ แล้วก็จะเป็นห่างๆ จะไม่ถี่เหมือนตอนแรกๆ นะคะ นี่ย้อนกลับมาฝั่งนี้ก็เริ่มเป็นดอกมาอีกแล้วค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ถั่วพันธุ์นี้ ถั่วพันธุ์นี้พันธุ์ดีจริงๆ นะคะ พันธุ์ที่เราปลูกนี่แหละ อันนี้ตรงนี้พื้นที่แค่ตรงนี้นะคะ เราใช้การปลูกแค่ 55 เมล็ด 55 เมล็ดเท่านั้นนะคะ เก็บเยอะสุดก็ 4 กิโลค่ะ ต่อรอบ นี่คือรอบสองของถั่วนะคะ เพราะว่ารอบแรกนี่เราเก็บไปแล้ว นี่รอบสองแทงฝักออกมาแล้วค่ะ แล้วก็ยังมีเหลือดอกนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเก็บถั่วฝักยาวเราต้องระวังอย่าให้โดนช่อดอกตรงปลายนะคะ เพราะว่าถ้าช่อดอกร่วงแล้ว ก็จะทำให้ไม่ได้เก็บผลผลิตรุ่นต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้นตอนเก็บต้องระวังให้ดีๆ เลยนะคะ นี่แบบนี้นะ ระวังให้ดีๆ เลย อย่าให้ช่อดอกตรงปลายตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ร่วงเด็ดขาด เราจะเด็ดโดยการหมุน หมุนช้าๆ ใจเย็นๆ นะคะ หมุนช้าๆ ใจเย็นๆ เพื่อให้ดอกตรงนี้ไม่ร่วงนะคะ แล้วเราจะได้เก็บผลผลิต เก็บถั่วฝักยาวของเราอยู่ตลอดเป็นรุ่นๆ ไปนะคะ ใกล้จะหลุดแล้วค่ะ ใกล้จะหลุดแล้ว ใกล้จะหลุดแล้ว ว้าวว้าว นี่แหละค่ะ เวลาเราเก็บผลผลิตของเรา เราก็จะแบบใจเย็นๆ เนาะ นี่เห็นไหมคะ พอเราเก็บถั่วไปแล้วนะคะ ดอกตรงนี้ ดอกตรงนี้ อ้าว แล้วกล้องไม่ซูม ดอกตรงนี้ก็ยังอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ดอกเล็กๆ แล้วเขาก็จะเป็นดอกให้เราได้เก็บอีก นี่ค่ะ แบบนี้ แบบนี้ก็ยังได้อยู่ ยังอยู่ ไม่ซูม ไม่ซูม กล้องไม่ซูม ซูมไม่ได้ นี่ค่ะ ดอกเล็กๆ นี่เลย นี่ซูมได้แล้วค่ะ แล้วต่อไปก็จะเป็นดอกเป็นติดฝักให้เราได้เก็บผลผลิตต่อไปเรื่อยๆ นะคะ นี่ถั่วฝักยาวลูกเมื่อกี้ก็ยาวมากเหมือนเดิมค่ะ ถั่วฝักยาวปลูกบนคันนานะคะ ธรรมชาติอันสดชื่นหายใจได้เต็มปอดเลยค่ะ ก็ยังมีให้เก็บกินได้เรื่อยๆ นะคะ ถั่วฝักยาวของเรา นี่ค่ะ ได้สองฝักแล้ว มาเก็บถั่วฝักยาวกันนะคะ พามาดูตอนปลูกแล้วก็ตอนที่ได้เก็บค่ะ อันนี้ไม่มีช่อปลายดอกแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าน่าจะเป็นรุ่นที่ 2 แล้วนะคะ ก็อยู่ที่ว่าช่อดอกช่อไหนจะสมบูรณ์ขนาดไหนนะคะ จะเป็นให้เราได้กินกี่รอบนะคะ นี่แหละค่ะ ถั่วฝักยาวปลูกบนคันนา สวยงามตามท้องเรื่องเลยค่ะ ดอกสั่นลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูมุมด้านในนะคะ มุมด้านในของถั่วฝักยาวที่มันย้อยระย้าลงมาแบบนี้ ก็ยังพอมีให้เห็นนะคะ แต่ว่าก็จะเบาบางแล้ว <laughs> เพราะว่าเราปลูกแล้วเราเก็บมาหลายอาทิตย์แล้วค่ะ ถือว่าคุ้มมากๆ เลยค่ะ นี่แหละค่ะ ค้างถั่วฝักยาวของเรา เราปลูกแค่นี้นิดนึงนะคะ ที่เราปลูกเยอะคือตรงนู้นที่เราเดินมาเมื่อกี้นะคะ 164 เมล็ดเลย แล้วก็แตงกวาอีก 70 เมล็ดนะคะ 70 หรือ 140 แตงกวาอีก 140 ค่ะ เพราะว่าอาจจะไม่ถึงโดยประมาณนะคะ ในซองเขาเขียนว่าแตงกวาประมาณ 70 เมล็ด เราก็เลยประมาณเอาว่าประมาณ 140 เมล็ดนะคะ นี่แหละค่ะ ความสุขของคนชอบปลูกนะคะ ความสุขของคนชอบปลูก ชอบธรรมชาติ ชอบอากาศบ้านๆ ของเราแบบนี้ สวยงามเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก หายใจได้เต็มปอดนะคะ ขณะนี้เวลา 17 นาฬิกา 13 นาทีค่ะทุกคน มาเก็บถั่วฝักยาวนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปต่อๆ ไปของสาวผู้ไทเมืองหนองสูงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ